เรามาชมตัวอย่างการโดดน้ำที่ถูกต้องก่อนเร็ว ใช่ใช่เพราะว่ามันสไลด์ลงมาอย่างนี้
โอ้ไม่ได้
เอาใครคนต่อไปใครคนต่อไปใจหน่อยใจหน่อย ใจหน่อยใจหน่อยอ่ะดูเดี๋ยวน้องโดดดูน้องโดดดู
วิ่งไหมอ่ะ
ไม่วิ่งไม่พ้นพี่
เหรอ
เพราะมันสไลด์ลงมาอย่างนี้
ไม่อยากวิ่งไง วิ่งไม่ได้อ่ะ
ไม่วิ่งไม่ได้ไม่วิ่งไม่ได้ น้ำแรงน้ำแรงทีละคนทีละคน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ยังไม่ลง
ต้องวิ่งไงก็ต้องวิ่งไงก็ต้องวิ่ง
แล้วอ่ะต้องวิ่งไม่กล้าวิ่งไอ้ตัวจริงต้องวิ่ง
เด้ จะมาทำไมเราบังกล้อง
เอ้าก็ออกบังดิ มันต้องไอ้นี่ว่ะ แว่นพี่ไปไหนอ่ะ แว่น
ทำไมไม่โดดเหรอ
มองไม่เห็น
โอ้
ดูก่อนดูลาดเรา
นึกว่าอะไร แกน้องก็ถืออยู่ เนี่ยมันต้องโดดวิ่งแล้วมันต้องโดดออกไป
คือไม่อยากวิ่งไง
ไอ้วิ่งมันไม่พ้น ไม่เห็นจะยากเลย
ยากตรงที่วิ่งอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเปิ้ลลงไปถึงตรงเนี้ยมันจะสุดทางวิ่งแล้วเราก็ต้องโดดเห็นไหมเนินตรงเนี้ยสุดทางวิ่งไงมันก็ต้องโดด
อยากวิ่งไง
คือถ้าไม่โดดอะคุณสไลด์ลงแน่นอน
ไม่แล้วถ้าก็ไปสไลด์ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่มันยืนไม่อยู่หรอก
ยืนอยู่ไหมอ่ะ อยู่เฟิร์สป่ะ
ใจหน่อยใจอยู่หน้าซีดเลยอะ
ไม่หรอกเอ้ยไม่ชอบตรงมันวิ่งนี่แหละ
เฮ้ยมันถ้ามันไม่วิ่งมันไม่ถึงไงพี่
ก็นั่นแหละก็รู้ว่ามันไม่ถึงแต่ฉันอย่างตรงนู้นมันยังยืนได้ใช่ป่ะ ก็นั่นไง
เอาเร็ววิดีโอจะเต็มแล้วเร็ววิดีโอจะเต็มแล้ว one two three เอ้ยไม่เห็นจะยากเลยเปล่า ไม่ต้องรัดเป้านะมันดึงกระจุก
จริงเหรอ ไม่เอาอ่ะร้านดีกว่าร้านแบบมันลอยแล้วมันไม่ได้ หรอ
วัน โอ้ยป๊อตว่ะ
ไปแต่รองเท้ามันไม่ดีอ่ะถอดรองเท้าได้ปะ
ฮะ
ถอดรองเท้าได้
ไม่ได้ไม่ได้ เขาไม่มีใครเก็บให้ไม่ได้เราไม่ถอดไม่ได้นะ
ไม่กลัวมันลื่นไม่ใช่กลัวหัวไม่ฟาด เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาไปถอดเถอะ
เฮ้ยป๊อตว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ติ๊กป๊อตว่ะ อะไรวะ เฮ้ยป๊อตว่ะพี่ติ๊กเฮ้ยป๊อตโอ้อะไรเนี่ย
พี่ป๊อตก่อนเลย